สวัสดีครับ ผมพบกับเซลเกมอีกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับจะเป็นการแนะนำนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัว แซด เอ็กซ์ หก นะครับ โมเดลใหม่เลยนะครับ เป็น สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของหน้าจอครับ ในส่วนในหน้าจอนะครับ การหน้าจอเนี่ยจะมีจอแสดงผลที่เป็นเลขบอกเกียร์นะครับ เรื่องของโหมดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวรอบเครื่องนะครับ ส่วนเรื่องอ่าน้ำมันนะครับ ลูกค้าจะเห็นฝั่งนี้เลย โอ ดี โอ นะครับ จะเป็นแถวบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอุณหภูมินะครับ ส่วนเรื่องปุ่มล่างจอแสดงผลด้านล่างสุดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของนาฬิกานะครับ ส่วนความเร็วจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ปุ่มใช้งานสำหรับรถเจ้ารุ่นนี้นะครับ จะมีให้ทั้งหมดที่หน้าจอเนี่ยอยู่ที่สองปุ่มนะครับ ก็คือเป็นปุ่มซ้ายนะครับ แล้วก็ปุ่มขวา ซึ่งการใช้งานตามจริงครับ ปุ่มซ้ายเนี่ยจะแทนที่ด้วยปุ่มบนที่ประกับมือด้วยนะครับ และปุ่มด้านขวาจะแทนที่ปุ่มล่างทางฝั่งประกับมือนะครับ ผมจะลองกดให้ดูก่อนนะครับ เบื้องต้นจะเป็นอันแรกเนาะ ที่ประกับมือปุ่มบนนะครับ จาก โอ ดี โอ นะครับ จะเป็นทิปนะครับ ทิปเนี่ยเราสามารถ reset ได้โดยการกดปุ่มบนค้างนะครับ หรืออย่างที่บอกเลยเมื่อกี้มันเชื่อมต่อกันใช่ไหม ใน trip B นะครับ ผมจะลองกดเป็นปุ่มด้านซ้ายดูนะครับ อ่านะครับ มันจะเป็น trip B นะครับ กดถัดไปนะครับ มันก็จะกลับมาที่ โอ ดี โอ ผมถึงบอกว่าปุ่มสองปุ่มเนี้ยมันเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็ในปุ่มด้านล่างนะครับ หรือปุ่มด้านขวาที่หน้าจอนะครับ จะแสดงผลเกี่ยวกับอัตราน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ตอนนี้จะเป็นโชว์เป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ real time กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะขึ้นค่า เอ วี ตรงนี้นะครับ เป็นค่าเฉลี่ย average นะครับ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อ่ะผมลองกดที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นค่า range นะครับ คำนวณน้ำมันในถังว่าวิ่งได้กี่กิโลนะครับ range เนี่ยผมให้ดูเป็นไกด์นะครับ หลักๆ เพราะว่าจริงๆ range เนี่ยพอเหลือขีดสุดท้ายครับ ก็จะไม่โชว์แล้วนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> จะเป็นเรื่องของ เอ วี Speed นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยของ speed ของตัวรถนะครับอ่าผมขออนุญาตย้ายมาเป็นประกับฝั่งมือด้านนี้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเรื่องของเวลานะครับ เวลาเนี่ยมันคือการจับเวลาการใช้รถนะครับ หรือการเปิดสวิตช์กุญแจนั่นแหละ ว่าเราใช้รถมากี่นาทีแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ของตัวรถนะครับ ซึ่งสำหรับเจ้าตัว แซด หก ตัวใหม่เองเนี่ยก็มีจอ TFT ซึ่งสามารถดูเรื่องของแบตเตอรี่ได้นะครับอ่ะอันนี้กลับมาก็จะวนกลับมาในในจุดเริ่มต้นนะครับ หรือจุดที่เราดูค่าพวกนี้ครับ ลูกค้าสามารถ fix ได้เลยว่าเราอยากดูเป็นค่าไหนนะครับ เราก็แช่หน้านั้นค้างไว้ได้นะครับ ไม่มีถูกมีผิดเนาะสำหรับตัวจอแสดงผลนะครับ อยู่ที่เราสะดวกนะครับ ส่วนการเข้าไปตั้งในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้เรากดสองปุ่มที่หน้าจอนะครับ ไม่สามารถกดสองปุ่มที่อยู่ฝั่งประกับได้นะครับ กดค้างนะครับลูกค้า ปึ๊บจะเข้ามาที่หน้าเมนูนะครับ หน้าเมนูเนี่ย ตัวแรกอะครับจะเป็นเรื่องของการตั้ง shift light นะครับ เราจะกดด้านขวานะครับ เป็น on หรือ off นะครับ ให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับ เลือกฝั่งซ้าย เป็น on หรือ off เลือก select กดขวานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดซ้ายอีกทีนึงเป็นการลงมาอีกหนึ่งบรรทัดเนาะ แล้วก็กดขวาเป็นการตั้งรอบนะครับ อ่าการตั้งรอบนะครับ เราก็ตั้งได้เลยว่าอยากให้เขาแจ้งเตือนในการเปลี่ยนเกียร์นะครับ หรือ Quick Shifter เนี่ยไอ้ Quick Shift เนี่ยที่กี่พันรอบนะครับ อ่า shift lamp นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟนะครับ ไม่ไม่ไม่มีอะไรเนาะ ส่วนการออกนะครับ เรากดฝั่งขวาค้างนะครับนี่มันก็จะออกมาในเรื่องของ display นะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นมีในตอนที่เราถ่าย มันจะมี drop แสงบ้างไม่ drop แสงบ้าง อันนี้เป็นเหมือนอ่า dimmer นะครับสำหรับตัวจอเขาเองเขาจะมี dimmer อยู่แล้ว ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นเรื่องของความสว่าง นะครับ เราจะเลือกได้เป็น หนึ่ง กับ สอง นะครับ อ่าถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของนาฬิกาแล้ววันที่นะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถตั้งได้เลยนะครับ อันบนจะเป็นแบบฟอร์มนะครับ วันเดือนปีเนาะหรืออย่างเช่นลูกค้าที่เป็นต่างชาติเขาจะตั้งเป็นเดือนอ่าเดือนก่อน แล้วก็วันแล้วก็ตามด้วยปีนะครับ ส่วนกดปุ่มด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการเลื่อนบรรทัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตั้งมาในส่วนของเรื่องนาฬิกานะครับ ปรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ อ่ากดออกเหมือนเดิมนะครับ จะอยู่ที่ฝั่งขวาค้างนะครับ เรื่องของ service นะครับ อันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนของทาง เจ้าของรถเองนะครับ สามารถเข้า service ก่อนได้นะครับ จริงๆ service สำหรับรุ่นนี้ครับ เราเจอกันรอบแรกที่ หนึ่งพัน กิโล วันที่ลูกค้าออกรถนะครับ จะมีการลงทะเบียนไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าตัวรถอ่ะจะต้องเข้ามาเช็คที่พันโลนะครับ มันจะมีในส่วนของ service ของทางศูนย์กับ service ของทางลูกค้านะครับ ซึ่งรอบถัดไปเราจะเจอกันอีกทีก็คือเป็น หกพัน โลนะครับ แต่ว่าลูกค้าบางท่านนะครับ อยากเปลี่ยนก่อนก็คือ สามพัน โล เราสามารถตั้งเนี่ยให้มันแจ้งเตือนเราได้เลยนะครับ ในส่วนของบลูทูธนะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้มีแอปของ Kawasaki ให้นะครับ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นหน่วยวัดนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนอุณหภูมิเป็นองศาหรือเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ เปลี่ยนค่า speed เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ เวลาเรากดเซตค่าหรือออกนะครับ เราให้กด สอง ปุ่มนี้นะครับ เพื่อออกจากตัวชุดเมนูนี้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนถัดมานะเราออกจากเมนูเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ ส่วนเรื่องตัวโหมดการขับขี่เนี่ยเราจะมีบอกไว้หมดเลยเนาะว่าสเปคสปอร์ตเนี่ยใช้อะไรเท่าไหร่นะครับ หรือถ้าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีเรื่องของสปอร์ตนะครับ เวลาเราเปลี่ยน โหมดอีกโหมดหนึ่งเนี่ยให้เรากดค้างนะครับ โหมดในการเปลี่ยนเนี่ยต้องจอดรถในการเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ จอดรถในการเปลี่ยนเท่านั้น สปอร์ตก็จะมาเป็น road นะครับ road ก็จะเป็นส่วนเรื่องของตัวถนนเนาะ แล้วก็ rain นะครับ จะเป็นในกรณีที่ฝนตก เดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องหลังอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวไรเดอร์นะครับ ตัวไรเดอร์เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนนะเป็นของเราได้เลยตามความที่เราชอบนะครับ โดยการกดปุ่มเซตนะครับ อันแรกที่จะกระพริบนะครับจะเป็น power mode นะครับ เรื่องของ power mode เนี่ยมันจะมี full กับ low นะครับ ถ้า full เนี่ยจะเป็นแรงม้าเต็มนะครับ ถ้า low ก็จะลดทอนแรงม้าลงมาทำไมถึงต้องลดทอนแรงม้าลงมา ผมมองว่าสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากขี่มันขี่ง่ายขึ้นจริงนะ เรื่องของการคุมคันเร่งนะครับ หรือในกรณีที่ฝนตกไม่อยากให้รอบมันจัดจ้านโดยการใช้คันเร่งที่อยากใช้คันเร่งเบาๆ เราสามารถปรับเป็นตัว low ได้นะครับ กดอีกทีหนึ่งจะเป็นเรื่องของ traction control นะครับ ถ้าเราอยู่ในสนามมี track ดีๆ ยางดีๆสำหรับในการใช้งานเราสามารถปิดระบบการช่วยเหลือนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทุกครั้งที่ปิดนะครับ ตัวรถจะขึ้นแจ้งเตือนตลอดนะครับ ว่าตอนนี้เรามีการปิดอยู่นะ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับอ่าในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็น traction หนึ่ง traction สอง แล้วก็ traction สาม นะครับอ่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมอธิบายกล่าวไปข้างต้นนะครับ ในโหมดสปอร์ตนะครับของเจ้ารถรุ่นนี้นะครับ traction เนี่ยเขาจะปรับ auto กับ power mode เป็น auto เป็น full นะครับ traction เป็นหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของ road นะครับที่เป็นถนนนะครับ ก็จะเป็น traction อ่าเป็น power mode เป็น full เหมือนกัน traction เป็นโหมดสองนะครับ แล้วก็ตัวเลนนะครับจะเป็นโหมด low นะครับ traction จะเป็น สาม การใช้งานก็จะต่างกันครับในในเรื่องของ traction control นะครับ ความ sensitive ของ traction control ก็คือ อา หนึ่งจะน้อยที่สุดนะครับ สาม จะ sensitive มากที่สุดนะครับ ตามนี้ ส่วนในเรื่องของอาชุดนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้เพิ่มเติมจาก สาม โหมดด้านบนนะครับ สามารถปรับเป็นไรเดอร์แล้วเราเซตเป็นค่าของเราได้ อย่างเช่น เราอยากจะขี่ full traction สาม อยากแรงแต่ว่าอยากปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถปรับมาตั้งในนี้ได้ โดยที่เราไม่ได้เลือกเป็นโหมดสปอร์ตหรือเป็นโหมด road นะครับ ถัดมานะครับในประกับฝั่งด้านขวานะครับ ก็จะมีเป็นสวิตช์ off run นะครับ แล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ ส่วนประกับฝั่งด้านซ้ายอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนาะก็จะเป็นตัวเซตตัวนี้นะครับหนึ่งตัวสำหรับการเซตค่าสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ สวิตช์ตัวไฟพาสที่อยู่ด้านนิ้วชี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นสวิตช์ของเรื่องของไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็จะเป็น ไฟฉุกเฉินนะครับ ข้างๆกันเนี่ยจะเป็นเรื่องของสัญญาณเสียงก็คือแตรนั่นเองนะครับ ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถปรับตั้งได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสรีระนะครับของแต่ละคนนะครับ อย่างถ้าเป็นผมเนี่ยนิ้วสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเลือกเป็นโหมดหนึ่งนะครับอ่าผมขอดูก่อนนะตึ๊ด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 นะครับ มันก็จะปรับเรื่องของระยะความใกล้ไกล อันนี้จะไกลนะครับ สังเกตจากตัวนิ้วนะครับ เวลาปรับตั้งนะครับ ให้เราดันชุดนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ ดันก้านเบรกขึ้นไปก่อน แล้วเราหมุนตรงเหรียญตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นใกล้นะครับ สังเกตจากนิ้วผมเนาะ วันนี้จะขี่ง่ายขึ้นนะครับ จะขึ้นอยู่กับสรีระของผู้ขับขี่เองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสองฝั่งนะครับอ่าอันนี้ผมเสริมนิดนึงนะครับ อย่าเป็นเข้าใจผิดว่าเป็นการตั้งในเรื่องของระยะเบรกนะครับ จริงๆมันแค่ตั้งความใกล้หรือความไกลให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่เพียงเท่านั้นนะครับ และถัดมานะครับจะเป็นส่วนของตัวถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันตัวนี้นะครับจะจุอยู่ที่ สิบเจ็ด ลิตรนะครับ น้ำมันที่แนะนำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตั้งแต่คลาสใหญ่ขึ้นไปเนี่ยจะแนะนำเป็นที่ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ หรือเป็นเบนซิน pure ไปเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของค่าออกเทนอะไรต่างๆนะครับเนาะ เก้าสิบห้า ก็จะดีกว่านะครับ แล้วก็แนะนำกว่านะครับ ส่วนตัวเรื่องของสเปคลมยางนะครับ ล้อหน้านะครับจะอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ และล้อหลังนะครับจะอยู่ที่ สามสิบสาม พี เอส ไอ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้านะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของเจ้า แซด เอ็กซ์ หก ตัวใหม่นะครับ ให้ติดต่อมาได้ในเพจเราเลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ